กองทัพบกครับได้มีการรับมอบผลงานวิจัยแขนเทียมกลควบคุมด้วยชีวสัญญาณยกระดับคุณภาพชีวิตของกำลังพลผู้เสียสละจากการปฏิบัติหน้าที่ครับ กองทัพบกจัดพิธีรับมอบผลงานวิจัยโครงการวิจัยการเพิ่มประสิทธิภาพของแขนเทียมกลเพื่อหยิบจับสิ่งของได้อย่างมั่นคงโดยการใช้การควบคุมแขนเทียมกลด้วยชีวสัญญาณโดยมีพลเอกวสุเจียมสุขผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานซึ่งโครงการวิจัยนี้ครับเป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพบกโดยสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบกร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีซึ่งเป็นเจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชาที่ห่วงใยกำลังพลที่สูญเสียอวัยวะจากการปฏิบัติภารกิจจึงได้เกิดความร่วมมือในการพัฒนาโครงการนี้ขึ้นเพื่อต่อยอดความสำเร็จของการพัฒนาแขนเทียมกลให้มีประสิทธิภาพสอดคล้องกับนโยบายของกองทัพบกในการดูแลสวัสดิการของกำลังพลครับ
โอกาสนี้ค่ะกองทัพบกได้พิจารณานำแขนเทียมกลไปมอบให้กับจ่าสิบตรีนรบดีแปลงศรีค่ะสังกัดกองพลพัฒนาที่ 2 ที่ประสบเหตุไฟฟ้าดูดสูญเสียแขนข้างขวาไปจากการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือประชาชนพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะเมื่อ 2 ตุลาคมปี 64 ก็นำไปใช้ประโยชน์ค่ะเพื่อดำเนินการในชีวิตประจำวันแขนเทียมกลนี้ค่ะถูกออกแบบให้ขับเคลื่อนด้วยระบบของตัวขับแล้วก็กลไกนิ้วมือที่สามารถเคลื่อนไหวได้ถึง 26 องศาอิสระค่ะมีระบบเซ็นเซอร์มีอัลกอริทึมที่มีความจำเฉพาะสั่งการได้ 3 โหมดหลักเลยยกแขนหยิบจับการใช้งานทั่วไปสามารถหยิบจับสิ่งของได้ค่ะอย่างเช่นกล่องนมขวดน้ำลูกบอลนะคะก็ได้สำเร็จเลยเฉลี่ยถึง100เฉลี่ยแล้วเนี่ยถือว่าเยอะทีเดียวตลอดจนเป็นการช่วยในการติดกระดุมแล้วก็รูดซิปเสื้อก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ทั้งนี้ครับกองทัพบกได้พิจารณานำผลงานการวิจัยที่เกี่ยวข้องมาขยายผลพัฒนาและต่อยอดแขนเทียมกลที่มีความเหมาะสมเพื่อส่งมอบให้กับกำลังพลที่ทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ทั้งภารกิจปกป้องอธิปไตยการรักษาผลประโยชน์ของชาติตลอดจนการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆกองทัพบกก็พร้อมจะดูแลสิทธิและสวัสดิการต่างๆเพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตอันจะเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลที่เสียสละในทุกภารกิจต่อไปครับ